สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเนื้อหาเรื่อง Electron Interaction in Solid นะครับ โดยเนื้อหาจะประกอบไปด้วย Bremsstrahlung Secondary Electron Backscatter Electron และ Electron Interaction ครับ เนื้อหาส่วนแรกจะเป็นเรื่องของ Bremsstrahlung นะครับ Bremsstrahlung เนี่ย เกิดจากการที่อิเล็กตรอนที่มี trajectory เดิม หรือเส้นทางการเคลื่อนที่สีฟ้าเนี่ยครับ เกิดการเหนี่ยวนำโดยนิวเคลียส ซึ่งประกอบไปด้วยนิวตรอนและโปรตอน ทำให้อิเล็กตรอนเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงเส้นทางการเคลื่อนที่ไปตามเส้นสีแดง จากวิดีทัศน์นะครับ เราจะเห็นว่าเมื่ออิเล็กตรอนเกิดการเปลี่ยนแปลง trajectory นะครับ อิเล็กตรอนจะปลดปล่อยพลังงานออกมาในรูปแบบของรังสีเอ็กซเรย์นะครับ ซึ่งเราเรียกรังสีนี้ว่า Bremsstrahlung ครับ ในเนื้อหาส่วนที่สองนะครับ จะเป็นเรื่องของ secondary electron ครับ และ characteristic X-ray โดยสองปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นต่อเนื่องกันครับ โดยเมื่อเรายิงรังสี primary electron นะครับ พุ่งชนกับอะตอมของชิ้นงาน จะทำให้อิเล็กตรอนที่อยู่ในชั้นพลังงานเดิมเนี่ยถูกผลักออกนะครับ แล้วเมื่ออิเล็กตรอนในชั้นพลังงานเดิมถูกผลักออกเนี่ยจะมีอิเล็กตรอนในชั้นพลังงานที่สูงกว่าเนี่ยเข้ามาแทนที่อิเล็กตรอนในตำแหน่งเดิมครับ เมื่ออิเล็กตรอนเกิดการเปลี่ยนชั้นของพลังงานนะครับ จะมีการปลดปล่อยพลังงานออกมา ในรูปแบบของรังสีเอ็กซเรย์ครับ ซึ่งเราเรียก X รังสีเอ็กซเรย์ที่ปลดปล่อยออกมาเนี่ยเรียกว่า characteristic X-ray ครับ ส่วนที่สามนะครับ จะเป็นเรื่องของ backscatter electron หรืออิเล็กตรอนที่เกิดการกระเจิงกลับนะครับ จากภาพเนี่ยเราจะเห็นว่าอิเล็กตรอนที่กระเจิงกลับ จะเป็นสีเดียวกับ primary electron นะครับ ซึ่งหมายความว่าอิเล็กตรอน backscatter เนี่ยเป็นอิเล็กตรอนที่เกิดจากการที่เรายิง primary electron มาลงมาสู่ชิ้นงานนะครับ แล้วเกิดการเหนี่ยวนำของนิวเคลียสของอะตอมนะครับทำให้ primary electron เนี่ยเกิดการเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็กระเจิงกลับขึ้นมายังผิวชิ้นงานอีกครั้งครับ โดยพลังงานของ primary electron แล้วก็ backscatter electron เนี่ยมีขนาดค่อนข้างใกล้เคียงกันครับ ส่วนสุดท้ายนะครับจะเป็นเนื้อหาของ Electron Interaction ครับ Electron Interaction หรือปริมาณอันตรกิริยานะครับแสดงดังภาพก็คือมีระยะซึมลึกเป็น Electron Penetrant Depth นะครับ โดยใน Interaction Volume เนี่ยจะประกอบไปด้วย ส่วนของ Generation Volume of Characteristic X-ray ซึ่งใช้ในการบ่งองค์ประกอบทางเคมีของชิ้นงานนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของ Secondary Electron Escape Depth ซึ่งเป็นส่วนที่ Secondary Electron เนี่ยสามารถทะลุขึ้นมายังผิวชิ้นงาน แล้วก็เข้า detector ได้ครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นชั้นของ Escape Depth ของ Backscatter นะครับ เป็นชั้นที่ Backscatter เนี่ยสามารถส่งสัญญาณกลับยัง detector ได้ครับ เพื่อใช้ในการถ่ายภาพ โดยปริมาณที่ส่งผลต่ออันตรกิริยาเนี่ยจะประกอบไปด้วย เลขอะตอมครับ หรือค่า Z แล้วก็ปริมาณพลังงานจาก primary electron ที่ยิงเข้ามายังชิ้นงานครับ โดย electron penetrant depth เนี่ยจะขึ้นอยู่กับค่า A ค่า E และค่า Z ของชิ้นงานครับเอาละครับสำหรับผมก็ขอจบการนำเสนอเนื้อหาเรื่อง Electron Interaction in Solid ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง